ก็สวัสดีเพื่อนๆกันทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับร้าน M Electronic นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับเจ้าเครื่องขยายเสียงสำหรับงานบ้านนกนะครับ ของคุณพี่ที่อยู่ชุมพรนะครับ เป็นโปรเจกต์แรกนะครับที่สั่งเข้ามานะครับกล่องพัสดุ <laughs> กล่องใส่ก็เลยจะเป็นกล่องไม้นะครับเพราะมันเป็นตัวต้นแบบนะครับ ตัวต้นแบบกล่องใส่เลยเป็นกล่องไม้นะครับ วันนี้ขออนุญาตไม่ test เสียงนะครับ เพราะว่าผมออกแบบไว้สำหรับ งานเกี่ยวกับนกโดยตรงนะครับ มันไม่สามารถเปิดเพลงได้นะครับ เปิดเพลงมันเสียงมันไม่ดีนะครับ แต่ไว้สำหรับงานนกอย่างเดียวนะครับ นะก็จะมาอธิบายการใช้งานแบบ คร่าวๆให้ฟังให้ชมกันนะครับ ตัวนี้นะครับสเปคนะครับต่อดอกลำโพง tweeter เสียงแหลมนะครับโหลด0โอห์มนะครับก็ ระบบ ภาคไฟนะครับภาคไฟก็50โวลต์นะครับค่อนข้างจะสูงนะครับบวกลบกาว50นะครับ ก็ลำโพงเสียงแหลม tweeter นะครับสำหรับบ้านนกนะครับก็ ไม่เกินพันดอก <laughs> ประมาณนี้นะครับคำนวณไปคร่าวๆคือไม่เกินพันดอกนะครับคือโหลด0โอห์มได้เลยนะครับถามว่าระบบระบายอากาศนะครับผมเลือกเอา e-sink ไว้นอกครับไม่เอาพัดลมใส่นะครับเพราะว่าถ้าเราใส่พัดลมเอาพัดลมใส่ปุ๊บมันจะมีคลื่นความถี่เสียงของพัดลมนะครับมันเข้าไปกวนนะครับ มันเข้าไปกวนในระบบคือคลื่นความถี่เสียงพัดลมถ้าเราไม่ต่อ tweeter แล้วเราไม่รีดภาระของคลื่นความถี่เสียงของนกอะที่ว่ามัน อะไรประมาณนี้ออกมามันจะไม่ได้ยินเสียงของพัดลมแต่นี้ตอนใส่พัดลมปั๊บมันได้ยินเสียงก็คืออุณหภูมิความร้อนสะสมมันจะอุ่นๆนะครับอุ่นๆอยู่ตรงตัวซิงค์ใหญ่นี้เท่านั้นนะครับนะ ก็คือการทำงานของตัวเครื่องก็คือว่าเปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องเร่ง volume อย่างเดียวนะครับเสียบแฟลชไดรฟ์ครับเสียงออกไปจะเป็นมาตรฐานของนกเลยนะครับจะไม่มีการตัดต่อปรุงแต่งของนกเลยทั้งสิ้นนะว่ามันต้องเหมือนนกจริงๆนะครับมันต้องเหมือนนะคือมันต้องเหมือนนะครับถ้าไม่มีการปรับเสียงแหลมเสียงกลางเนี่ยมันไม่เหมือนนกนะครับเขาเรียกมันไม่เหมือนนกนะครับจะมีรีโมทคอนโทรลให้นะครับรีโมทก็จะมีโหมด EQ นะครับเปลี่ยนย่านความถี่เสียงของตัวนกนะครับว่าจะเอาขึ้นความถี่เสียงต่ำเสียงกลางมากเสียงแหลมมากก็ให้ลูกค้าลองเลือกเอา นะครับให้ลูกค้าลองเลือกเอานะครับอ่ะ ก็ด้านหลังนะครับด้านหลังจะมี ชุดต่อลำโพงชุดเดียวนะครับคือเขาเล่นสายเดียวลากยาวนะว่าประมาณนี้นะครับแล้วก็สายไฟนะครับเป็นปลั๊กเสียบหม้อข้าวปลั๊กคอมพิวเตอร์นะครับประมาณนี้นะครับส่วนด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะมีชุดUSB card นะครับบลูทูธมีบลูทูธด้วยนะครับแต่ว่าจริงบลูทูธมันติดมากับตัววงจรตัวนี้นะครับแต่ภายในนะครับค่อนข้างจะหนักโอ้โหตัวนี้หนักหนักหนักหลายกิโล นะครับเดี๋ยวผมเอาตาชั่งไว้ชั่งให้ดู <laughs> เฮ้ยผมมีตาชั่งอยู่นะ เอาตาชั่งไว้ไหนเนาะ นะครับ พอดีถามว่าทำไมอาจารย์เอ็มไม่เปิดร้านนะครับพอดีผมจะไปส่งของด่วนให้เขาด้วยนะครับ ไปฝากน้องเขาส่งนะครับ ฝากน้องเคอรี่นะครับคือผมไม่ได้ไปศูนย์นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูน้ำหนักหนักขนาดไหนนะครับ ตัวนี้หนักเยอะอยู่ขอยัดจับปีซิงยกแล้วกันโอ้โหยกไม่ขึ้นเอ๊บเอ๊บเอ๊บ นะครับ8กิโลนะครับ นะ 8.2 กิโลนะครับต่อตัวนะครับโอ้หนักมากนะครับเพราะว่า ภาคไฟผมนะครับค่อนข้างจะดำไปเยอะนะครับ ผมเน้นภาคไฟนะครับก็คือง่ายภาคใจไฟเนี่ยสำคัญนะครับเอาวางตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ก่อนแล้วกัน นะครับของลูกค้าที่ส่งเข้ามาก็เต็มนะ <laughs> เห็นไหม <coughs> งาน modify ก็โอ้โห ทั้งนั้นแหละครับนะ ก็คนเดียวนะครับมันจะช้าสักนิดมันช้าเยอะนะครับมันช้าสักนิดช้าเยอะเลยแต่ว่าโปรเจกต์ออกไปคือมันต้องจบนะครับโปรเจกต์ออกไปมันต้อง perfect นะครับนะ ก็จะเป็นระบบนี้นะครับ อธิบายถึงไหนอะโอเคน้ำหนัก8กว่ากิโลเกือบตีเกือบ10โลนะครับนะแรงใจไฟค่อนข้างจะใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็ชุด ขยายนะครับเป็น ขอไม่บอกดีกว่า <laughs> ไม่รู้ไม่บอกไม่ได้นะครับเป็นความลับนะครับเอาเป็นว่าคือระบบการทำงานนะครับเสียบปลั๊กนะครับเสียบใส่ลำโพงเปิดสวิตช์นะครับระบบบลูทูธทำงานนะครับใส่ memory card หรือแฟลชไดรฟ์นะครับที่เป็นเสียงนกนะครับและก็เร่ง volume อย่างเดียวนะครับ ถ้าจะปรับคลื่นความถี่เสียงนกให้มันตามที่เราหูหรือตามนกก็ใช้คำว่า EQ นะครับกด EQ กด EQ ตรงรีโมทนะครับรีโมทผมจะเอาอันนี้แปะไว้กันหลุดนะครับนะกดเอาถอดนะไม่ใช่กดกันอย่างนี้กดอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> ยกออกมาแล้วก็กดนี่กดอย่างนี้นะครับกดเข้าเครื่องนะครับเปลี่ยนโหมด EQ เอานะครับไอตัวนี้นะครับผมแปะเทปสองหน้าไว้นะครับเดี๋ยวส่งมันจะหลุดนะครับเลยแปะไว้อย่างนี้นะครับ นะ ด้านหลังก็มีอย่างเงี้ยคือแบบใช้งานแบบเรียบง่ายนะครับถ้าเป็น power ธรรมดาที่ไปต่อนกครับมันผมเคยลองแล้วคือมันไม่ perfect คือบางทีมันไม่เหมือนไงมันไม่เหมือนนกแล้วนกมันไม่เข้าอะไรประมาณเนี้ย นะครับโปรเจกต์นี้2ตัวนะครับ สบายๆครับลูกค้าไปใช้ลำโพง100กว่าดอก200กว่าดอก300กว่าดอก400ดอก ก็ไม่คำนวณไว้คือไม่เกิน1,000ดอกนะครับเป็นลำโพงเสียงแหลม tweeter ที่ไร้แม่เหล็กนะครับมีซีควบคุมนะครับก็ไม่เกิน1,000นะครับโหลดได้ยันศูนย์เลยนะครับก็ว่ามันไม่ได้เปิดระดับแบบอัดเหมือนเพลงมัน อยู่ประมาณนี้แต่ที่รู้ๆนะครับนะเอาโอเคนะครับอธิบายการใช้งานประมาณนี้คร่าวๆนะครับเดี๋ยวก็ อาจจะเอารูปภาพ สวยๆนะครับพร้อมคลิปวิดีโอนี้นะครับบีบและลง YouTube นะครับก็ไปรับชมรับฟังกันใครสนใจก็คราวนี้ถ้าใครสนใจคราวนี้มันจะไม่ใช่เป็นงานไม้แล้วนี่งานวันนี้คือแล้วก็งานหัวสมองเลยนะครับคือเป็นตัวโปรเจกต์2ตัวนะครับงานไม้เนี่ยนะครับแต่ใช้งานได้ยาวนานครับไม่ต้องกลัวนะครับ <laughs> ได้ยาวนานมีปัญหาส่งกลับมาซ่อมฟรีเลยเอางี้ตรงๆนะครับแต่ถ้าโปรเจกต์ต่อไปใครจะสั่งคราวนี้อยู่ในหัวสมองผมแล้วก็คือ ระบบคลื่นความทงความถี่อะไรทุกอย่างนะครับอยู่ในหัวสมองผมแล้ว ก็คือรู้หมดแล้วคือจดไว้ในตำราเรียบร้อยแล้วว่าสำหรับงานต่อนกต้องเป็นอย่างนี้ใน step นี้นะครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปหากล้องสั่งกล้องนะครับสั่งกล้องให้ทางร้านทีมกล้องนะครับตีกล้องขึ้นมา เป็นทรงไหนก็ว่าไปนะครับออกแบบไปตอนนี้คือเงินตัวเราด้านหน้าเป็นรูปเปิดนี้ประมาณนี้เราก็ตีให้เบียดเรียบแล้วก็ตัวเอาอีซิงไว้ด้านบนเพื่อระบายความร้อนแต่ถ้าเอาพัดลมติดนะครับมัน คลื่นความถี่ของตัวพัดลมอ่ะมันเป็นสวิตช์ไงมันจะกี้มันจะเข้ามันเข้าส่วนหนึ่งแหละส่วนหนึ่งที่เข้าแต่ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ยินกันถ้าเราไม่ได้ใช้ย่านความถี่ย่านนั้น นะครับแต่ถ้าไม่ให้ดังนะครับ มันก็ทำได้นะครับ แต่ ต้องลองอีกตรงนี้นึงแก้ไขเรื่องตรงใส่พัดลมนะครับแต่จริงๆแล้วคือที่ผมเทสนะครับโหลดสูตรอมจริงๆเลยนะครับไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อนเลย นะครับคือไม่ร้อนอ่ะว่างั้นดีกว่านะ ไม่ร้อน นะอุ่นๆว่างั้นดีกว่าอุ่นแต่มันร้อนคือก็ร้อนไปครับเพราะว่ามันสัมผัสอากาศภายนอกอยู่แล้วนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับนะอ่ะโอเคครับเพื่อนๆนะ ตอนนี้ก็พอนะครับอธิบายการใช้งานเท่านี้พอไม่ได้ลองเสียงให้ฟังกันเพราะว่ามันเป็นเสียงนกไงมันไม่มีความเพราะของเพลงแล้ว <laughs> มันไม่ใช่เพลงนะโอเค 7-8 นาทีเท่านี้ก็พอละเดี๋ยวผมครับวันนี้ก็ฝากคลิปกันได้ด้วยนะผมอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายครับเรียกที่เรียกว่าครูเอ็มนะครับร้านเอ็มอิเล็กทรอนิกส์นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับในการอธิบายเครื่องเจ้าตัวที่ไปไว้กับเครื่องบ้านนกนะครับโอเควันนี้บ๊ายบายครับเดี๋ยวผมจะไปส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับโอเคจุ๊บๆ